ใครจะถามอะไรอีกไหม
มิ้นถามเพื่อนๆทั้งสี่คนที่นั่งล้อมวงรอบกระดานผีถ้วยแก้วในบ้านร้างกลางดึก แสงเทียนสลัวส่องเงาพวกเขาพาดผนังชื้นๆ
เดี๋ยวฉันถามบ้าง
เก่งยกมือ
วิญญาณที่เราเรียกตอนนี้อยู่ที่ไหน
แก้วเริ่มเคลื่อนช้าๆผ่านตัวอักษรบนกระดานมาหยุดที่ หอหีบ ลอลิง ไม้หันอากาศ งองู
หลัง ข้างหลัง
เก่งอ่านเสียงสั่น เงยหน้ามองมิ้นที่อยู่ด้านตรงข้ามตัวเอง ทุกคนจึงหันไปมองหลังมิ้นพร้อมกัน ความเงียบปกคลุมทั้งห้อง ไม่มีใครกล้าหายใจ
ไม่มีอะไรนี่
ตั้มหัวเราะแห้งๆ
เก่ง
มิ้นเรียกเพื่อน แต่ไม่มีเสียงตอบ ที่นั่งของเก่งว่างเปล่า มีเพียงรอยเลือดเป็นทางยาว เสียงหัวเราะแหบแห้งดังขึ้นจากมุมมืด พร้อมเสียงลากอะไรบางอย่าง หรือใครบางคน
วิ่ง
มิ้นตะโกน แต่ก็ไร้ค่า เพราะประตูทุกบานในบ้านปิดลงพร้อมกันโดยทันทีจนเกิดเป็นเสียงดัง